ปิยะโตชยะเตโสโก ที่ใดมีรักที่นั่นมีแต่ความเศร้าโศก ปิเยหิวิปโยโคทุกโขความพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งปวงย่อมเป็นทุกข์ ปาฏิหาริย์บารมีหลวงพ่ออ่ำเกสโรวัดหนองกระบอก พระเถราจารย์ชื่อดังเมืองระยองชื่อปรากฏตามพระราชทินนามว่า พระครูเทพสิทธิการประวัติพระครูเทพสิทธิการ หลวงพ่ออ่ำเกสโร นายอ่ำคงจรูนมีอายุ 21 ปีครบอายุ ที่จะอุปสมบททางคุณพ่อคงคุณแม่นก จึงขวนขวายในการเตรียมการอุปสมบทลูกชาย ทว่าในเวลานั้นงานบวชเป็นเรื่องใหญ่เริ่มแต่การหาบริขาร8แล้ว ต้องไปนิมนต์พระอุปัชฌาย์ให้หลวงปู่ขาววัดทับมาผู้ทำหน้าที่พระอุปัชฌาย์ พระอนุศาสนวาจารย์หลวงพ่อวง วัดบ้านค่ายณปีพุทธศักราช 2495 พระภิกษุอ่ำเกสโร ได้ดำรงสมณเพศในนามที่ชาวบ้านในจังหวัดระยอง และใกล้เคียงเรียกท่านว่าหลวงปู่อ่ำเรือเก่า เมื่อจำพรรษาอยู่ในวัดหนองกระบอกไปเรียนวิชาอาคม กับพระอาจารย์ที่เป็นพระเกจิอาจารย์ และที่เป็นฆราวาสด้วยมีความสนใจด้านพลังจิตหลวงปู่อ่ำว่ามารุกขมูลกับท่านพระครูพิพัฒน์นิโรธกิจหลวงพ่อปานเจ้าอาวาสวัดบางเฮียหลวงปู่อ่ำไปนมัสการหลวงพ่อปานเกิดความเลื่อมใสศรัทธา หลวงปู่อ่ำไปฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อปานที่วัดบางเฮียหลวงปู่อ่ำจึงเรียนวิชาสร้างแพะแกะจากเขาควายเผือกฟ้าผ่าตายจากหลวงพ่อปานจนกระทั่งสอบผ่านด้วยการเรียกแพะที่เขวี้ยงเข้าป่ารกให้บินกลับออกมาตกตรงหน้าได้หลวงพ่อปานวัดบางเฮีย จึงกล่าวกับหลวงปู่อ่ำว่า ฉันหมดห่วงแล้วว่าวิชาสร้างแพะของฉันจะตายไปพร้อมกับฉัน โดยไร้ผู้สืบทอดเธอ คือผู้มีวาสนาบารมีกับการสร้างแพะ จงนำวิชานี้ไปใช้สงเคราะห์ผู้คนต่อไปเช้าวันหนึ่งหลวงปู่อ่ำออกบิณฑบาตผ่านมีสองตายายนำเรือเก่าที่ไม่ใช้แล้วมาขึ้นคานติดประกาศขายไว้หน้าบ้านในราคาที่ถูกเพียง เพื่อจะเอาเงินที่ได้มาเลี้ยงชีวิตยามแก่เวลาผ่านไป1 ปีเต็มเรือที่ขึ้นคานไว้บกก็นานๆจะผุพังเร็วจนในที่สุดก็จะกลายเป็นเศษไม้เมื่อใส่บาตรหลวงปู่อ่ำเสร็จแล้วยายจึงยกมือพนมไหว้หลวงปู่อ่ำแล้วบอกให้รู้ถึงความทุกข์ในใจ หลวงปู่อ่ำเดินไปที่เรือเก่าใช้มือลูบหัวเรือไปมาก่อนจะถอยออกมายืน บริกรรมอยู่ด้านหน้าเรือที่ขึ้นคานแล้วบอกกับสองตายายว่า ใน7 วันนี้แหละเรือนี้จะขายได้ครบวันเรือก็ขายได้ตายายได้จริงๆฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานจะได้มีกำลังใจสร้างสรรค์เรื่องราวย้อนอดีตปาฏิหาริย์มาให้รับฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง และรับชมร่วมอนุโมทนาบุญและอุทิศบุญกุศล เพื่อครูบาอาจารย์ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายการงานการเงิน แด่ท่านผู้ฟังทุกท่านผลบุญกุศล เป็นปัจจัยผลบุญต่อไปเบื้องหน้าสาธุ